มาพบกับKuJuneอีกแล้วนะคะ KuJune Ford Pathumค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ Ford Ranger สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล Plus ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ มาดูค่ะว่าเราแต่งอะไรให้รถคันนี้บ้าง ดูจากด้านหน้าเลยก็คือชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ พร้อมไฟ Mustang Style อันนี้จะเป็น อ่า Red Eye ก็คือตาสีแดงนั่นเอง กระจังหน้าเป็นม้า Mustang นะคะ คิ้วล้อแบบมีหมุดพร้อมกับยาง สิบแปด อันนี้ สิบแปด นะคะ ลูกค้าเพิ่มตังค์นิดหน่อย เดิมเราแถมที่ สิบหก นะคะ กระจังม้า Mustang จะมีขอบหน่อย Mustang Style ก็จะมีครีบฉลามสามครีบ แล้วก็จะมีไฟ daylight วิ่งกลางวัน มีไฟรูปตัว C เดิมๆตัวนี้ก็ไม่มีไฟตัดหมอกมาเราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ยางจะเป็น Maxxis เจ็ดร้อย Bravo เอ ที จะเป็นลาย Marvel นะคะ แล้วก็มีขีบสีแดง จะมีขีบแดง แต่ขีบเงิน อ่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลือก มีเบ้ามือเปิด มีฟิล์มเซรามิกนะคะ กันสาดสี่ชิ้นพร้อมกับราวหลังคาด้านบน roll bar Outlander แบบยาวนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามด้วย อ่า กระบะ liner เป็นของ Ford แท้นะคะ ด้านหลังก็ยังมีลายกราฟิก ตามที่ลูกค้าเลือกแล้วก็กันชนท้ายแบบมีห่วง แดงสองห่วง แล้วก็มี อ่า เวลาถอยก็จะมี อ่า ไฟด้านหลังด้วย ตรงกันชนท้าย ด้านหลัง ด้านหลังกระบะก็จะเป็นดาบท้ายนะคะ ลายกราฟิกด้านข้างลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้อะไรนะคะ มาดูภายในกัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังมีจอ Android เก้า นิ้วนะคะ เบาะหนังก็จะเป็นเบาะดำขีบสีแดงนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ เดิมๆกับตัวรถมาไม่มี อ่าเป็นพวงมาลัยผ่อนแรงนะคะ แล้วก็มีระบบอ่าเชื่อมต่อระบบซิงค์ เบาะหนังด้านข้างเราก็จะมีเหมือนกันนะคะ ติดให้ข้างประตู ก็ด้านหลังค่อนข้างกว้างมากๆ ชิ้นส่วนต่างๆเราก็คืนให้กับลูกค้านะคะ นี่จะเป็นจอสามนิ้ว เดิมๆมากับตัวรถ แต่ด้านหลังก็จะเป็น นั่ง หัว นี่เป็นล็อกเด็ก ก็สนใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครูจูนด้วยนะคะ บ๊ายบาย